ห้ามพูดซ้ำ challenge หมวดจังหวัด กติกาคือ ถ้าคุณพูดซ้ำกับเรา คุณตกรอบ แต่ว่าถ้าคุณพูดไม่ซ้ำกับเรา คุณผ่านเข้ารอบไปเลย มีทั้งหมด 5 ข้อ มาเริ่มกันเลย ข้อ 1 จงบอกจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือ 3 2 1 สงขลา ใครตอบสงขลา 0 คะแนน ใครไม่ตอบสงขลา ผ่านเข้ารอบไปเลย ข้อที่ 2 จงบอกจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยชอช้าง 3 2 1 ชุมพร ใครตอบชุมพรตกรอบ ข้อที่ 3 จงบอกจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ 3 2 1 กำแพงเพชร ใครไม่ได้ตอบกำแพงเพชร เข้ารอบไปเลยค่ะ ข้อที่ 4 จงบอกจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยนอหนู 3 2 1 นครนายก ใครตอบนครนายก ตกรอบ ข้อที่ 5 จงบอกชื่อจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยรอเรือ 3 2 1 ระนอง ใครตอบระนอง ตกรอบ ไหนได้กี่คะแนนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ อยากเล่นหมวดอะไร พิมพ์ตั้งไว้ เดี๋ยวทำให้ บ๊ายบาย